สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับ และที่เข้ามารับชมช่องน้อยๆช่อง ตกปลาของผมนะครับ ก็วันนี้ก็ออกหมายครับ มีโอกาสได้ออกหมายก็หมาย มีเวลาไม่มากครับ หมายคลองธรรมชาติ ก็วันนี้ก็มาหมายคลอง น้อยๆ แต่น้ำไหลครับน้ำไหลทุ่นยืนไม่ค่อยอยู่ครับ ลองเซตทุ่นดูแล้วยืนไม่ค่อยอยู่ ก็ไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไงมั่งครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวปลาหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปดูกันครับ ขออนุญาตตั้ง กล้องกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศของคลองนะครับ ก็เพื่อนๆก็น่าจะเห็นก็ นั่งตกทั้งชิงหลิวทั้งสปิวครับสปิวก็โยนใกล้ๆตลิ่งครับตรงนี้ครับสปิว ชิงหลิวก็ยื่นไปอีกนิดนึงครับ ประมาณสัก4 จุด กว่า ก็เดี๋ยวไปลุ้นดูกัน จะมีตัวปลาให้เราเห็นหรือเปล่าหรือยังไง <laughs> ก็ลุ้นกันดูนะครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับ ปลาอะไรก็ไม่รู้ตอด มีแต่เม็ดมาไม่มีปลาเข้า โดนครับปลาโอ้ยปลาตะเพียน มาแล้วตัวแรกปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนตัวแรก ปลาตะเพียนตัวแรกมาแล้ว เก็บแล้ว เก็บครับเก็บปลาตัวแรกปลาตะเพียน ฮะ ครับลุ้นกันต่อ ฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรครับ ปลาอะไร เฮ้ย กิ่งไม้กิ่งไม้ โอ้ย กิ่งไม้ครับขอดูครับ อุ้ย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 ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ อุ้ยแต่จะ อุ้ยอุ้ย หลุดแล้วครับหลุดแล้วครับ หลุดจากกิ่งไม้แล้วครับ โอ้ย แต่ครับ แต่ชัดแต่เดี๋ยวนะครับ หลุดจากกิ่งไม้แต่มัน โอเคครับหลุดจากกิ่งไม้ครับ หลุดปลา ปลาอะไรครับ อุ้ยปลาอะไรครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับ โดนแล้วครับ อุ้ยยังไม่เห็นตัวครับ โอ้ ขอดู เบรกมันหนักไปหน่อยครับ ปลาอะไรครับ คิดว่าโอ้โหยี่สกครับมา ยี่สกครับได้เจอยี่สกแล้วครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน ยี่สกไซส์สวยครับเดี๋ยวดูกันครับว่ายกไหวไหม ไซส์สัก 2-3 โลครับ ไหวครับน่าจะไหวอยู่ เดี๋ยวนะครับ หาวิธีกันครับ ไม่ได้เอาสวิงมาครับปลามันเงียบครับก็เลย ไม่ได้เอาสวิงมา หนึ่งสองฮึบฮึบอุ้ยหลุด เรียบร้อยครับ ไม่มีสวิงครับเป็นอย่างเงี้ยครับ เฮ้ย เล่นกับปลาไม่มีสวิง ก็จะประมาณนี้ครับหลุดครับยี่สก ยี่สกไซส์ สวยครับ โอเคครับลุ้นกันต่อใหม่ โอเค อุปสรรคเยอะครับ